เฮ้ สวัสดีครับผม ผมคิมนะฮะ จากช่อง CRK นะครับผม วันนี้เราจะมาทำคลิปเล่าเรื่องหนังนะครับผม อันนี้เรามาทำหนังเรื่องรถไฟฟ้ามาหาเธอใช่ไหม <laughs> ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นช่องพากินพาเที่ยวต่างๆ เราก็เลยมีความคิดว่า เอ้ย เรามาทำคลิปที่เป็นเที่ยวตามรอยดีกว่า นั่นก็คือหนังจากค่าย GDH นั่นเองนะครับ
Gross Domestic Happiness
เพื่อให้วันนี้เนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นนะฮะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ GDH นะครับผมบาร์บี้ นึกว่าจะไม่เดินเข้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ บาร์บีนะคะ เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ GDH ค่ะ แล้วก็เป็นแอดมินเพจไปตามรอยหนังด้วยกันไหม
เย้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรียกว่ามาถูกที่ถูกทางแล้ว
เดี๋ยว
เราจะไปเล่าเรื่องหนังเรื่องอะไรของ GDH นะฮะ ติดตามชมกันได้เลยครับ
เย้
สัญญานะว่าจะไม่ทิ้งกัน เจอกันที่ตึก
หลายคนเนี่ยได้ยินชื่ออย่างเงี้ยอาจจะยังไม่คุ้นเคย แต่ถ้าบอกว่าตึกร้างสูงที่ตั้งอยู่บริเวณสาทรใกล้ๆกับ บี ที เอส สะพานตากสินเนี่ยน่าจะจำกันได้ ซึ่งตึกนี้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเขาตั้งใจจะสร้างเป็นคอนโดมิเนียม แล้วก็สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นว่าโดนยกเลิกการสร้างไปเรียบร้อย และด้วยความที่มันมีความเก่าแก่ลึกลับแบบนี้มันก็เลยได้ชื่อว่าเป็น Ghost Tower
ก็เลยไปเตะตาผู้กำกับ GDH ไงก็คือพี่จิมโสพลศักดาพิสิทธิ์เขาก็เลยเอาไอ้ตึกเนี้ยไปเขียนบทหนังเรื่องนี้
อ๋อ
ขอโทษนะที่วันนั้นฉันทิ้งแกไป แล้วก็ไม่เคยมาหาแกเลย แต่แกอย่ามายุ่งกับลูกของฉันได้ไหม
ณปัจจุบันเนี่ยเขาไม่อนุญาต
ไม่อนุญาต
ให้ขึ้นไปถ่ายทำไปถ่ายรูปหรือทำกิจกรรมอะไรทั้งสิ้น
ใช่
แต่ว่าหนังเรื่องเพื่อนที่ระลึกเนี่ยทำไมถึงได้ถ่ายได้
เจ้าของเนี่ยพอเห็นว่าเป็นค่าย GDH มาขอเนี่ยเขาชื่นชอบ GDH อยู่แล้วก็เลยอนุญาตขึ้นไปถ่ายทำเป็นหนังเรื่องแรกที่ได้ขึ้นไปถ่ายทำที่ตึกสาทร
อ่า
เรียกได้ว่าตรงนี้เป็นตัวละครที่ไม่มีชีวิตในเรื่องนี้เป็นอีกตัวละครหนึ่งเลย
อ่า เดี๋ยวพอหลังจากนี้เราจะไปที่อื่นต่อ
โอเค
มาดูว่าเป็นยังไงนะครับ หนังเรื่องต่อไปไปกันเลยครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยสร้างมาตั้งแต่สมัยปี สองพันสี่ร้อย กว่าๆคนที่เป็นเจ้าของคนแรกเนี่ยเขาเป็นหลวงสาธรราชายุ
อ่า
อ่าหลวงสาธรเนี่ยคือคนที่ริเริ่มขุดคลองสาทร
อ๋อ
เขาก็สร้างบ้านพักนี้ขึ้นมาและหลังจากนั้นเนี่ยมันมีการผลัดเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโรงสีบ้างโรงแรมบ้างเปลี่ยนมาเยอะมากจนในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เป็นร้านอาหารชื่อว่า
อืม
The Courtyard มีอาหารที่ทำ
ก็คือวันนี้พี่คิมจะพาไปเลี้ยง
ไม่มีงบ
ถ้าใครเห็นเนี่ยจำได้แน่นอนเลยว่าต้องมาจากหนังเรื่องพรจากฟ้านั่นเองค่ะ
พรจากฟ้าโอ้โหนี่ฟ้าส่งแรงมาเลย
ฟ้าส่งเลย
พรจากฟ้านี่มีที่มายังไงฮะ
เขาได้รับแรงบันดาลใจจากเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยเป็นสามเพลงยามเย็น Still on My Mind แล้วก็พรปีใหม่เขาจะถ่ายทอดผ่านความรักของหนุ่มสาวโดยใช้เพลงมาเป็นตัวเชื่อม
ต้องมาเล่นบทสามีภรรยาอย่างนี้ก็ตลกดีเหมือนกันนะ
ถ้าใครเห็นอันนี้ก็รู้เลยว่าต้องมาจากยามเย็น
ยามเย็นใครกำกับนะ
พี่หมูชัยนพแล้วก็พี่ปิงเกรียงไกรค่ะ
ซีนสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เลย
ฉากนี้
อ่า
อาดีดนิ้วปาดีดาดีดาปาดีดาดีดา
ใช่ไปลองเล่นกันได้นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เรามาตามรอยหนังของ
ใช่
GDH กัน เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลย
ใช่ค่ะ
ไปเลยครับ เราเคยไปตามรอยหนังเรื่องอะไรมาบ้างแล้ว
น้องพี่ที่รัก How to ทิ้งโฮมสเตย์พรจากฟ้าไงเมื่อกี้
ที่รัก อืม พรจากฟ้าก็มีไปเมื่อกี้แหละ
เพลงประกอบหนังเนี่ยชอบเป็นเพลงอะไรมากที่สุด
ชาเกมโก ชอบเพลงไอเนี้ยประกอบแฟนเดย์อะเพลงฝันลำวง
ฝันลำเอียง บ้าหรือเปล่าไปถึงฮอกไกโดแค่ฝันลำวงไม่เหมือนในฝันพอลำผิดท่า กูสงสารพี่แจ้แต่ทุกคนเลยเจ้าของเพลง สถานที่แห่งนี้เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเป็นร้านดอกไม้ ส่วนข้างบนเนี้ยก็จะเป็นเหมือนร้านอาหารเป็นคาเฟ่คนมานั่งดื่มมาถ่ายรูปบรรยากาศชิลๆสวยงามแบบนี้ ไปแล้วโดนอุ้มไปแล้วดูแมวนั่นสิเกิดอะไรขึ้นไหมพอมาเห็นบรรยากาศแบบ feel feel แบบร้านดอกไม้ธรรมชาติแบบนี้นึกถึงน้องพี่ที่รัก
ถูกต้องค่ะ Brother of the Year
อ่า
อืมมาเป็นช่อเลยทีนี้
มันเป็นร้านของแฟนเก่าพี่ชัดนั่นเองแฟนเก่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับเจนน้องสาวพี่ชัด
อ่าก็จะมีซีนที่แบบว่าโผล่มาที่นี่เยอะ
แต่รูปพี่ชัดห้ามเข้าแฟนเก่าเขาแปะไว้ว่าแบบแบนห้ามเข้า
อ่าแปะ มันจะมีซีนหนึ่งที่เรียกว่าซีนแห่งความทรงจำอีกซีนหนึ่งเป็นซีนอะไรฮะ
ซีนที่โบจิแบบทำไมอ่ะทำไมอ่ะก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดอ่ะ แล้วยาย่าก็ขำหลุดขำเพราะว่าเป็นเพลงของยาย่า
อ่า คือในหนังนี่คือหลุดขำจริง
ลองลงไปดู
แต่พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดกันนะครับ ความรักไม่ใช่ความลับ ถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดล่ะครับ
เจนว่าโมจิฟังเพลงไทยเยอะเกินไปแล้วนะ
ไม่เคย ไม่เคย รักใคร
ก็เลยเกิดเป็นซีนที่ถ่ายทำที่นี่ขึ้นมาที่ต่อไปนี่บอกได้คำเดียวครับว่าเป็นฉากซีนที่มีความทรงจำมากๆจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม
เราขอโทษที่เราหายไปนาน ขอโทษที่เราไม่เคยบอกลา เธอช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะ
เราดีใจที่เจอเธอจะให้เราด่าอะไรอะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยกำกับโดยเต๋อดอกสะเดานะครับ
เด๋อ
อ๋อเด๋อ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยกำกับโดยพี่เต๋อนวพลนะครับผม
How to ทิ้งเป็นหนัง
ได้ข่าวว่าหนังมันเงียบไม่ใช่
ของจริงไม่ได้เลย หญิงสาวคนนึงที่เขาแบบแบบจะทำบ้านใหม่จัดของในบ้านทิ้งนู่นทิ้งนี่ไปเจอของแฟนเก่าเขาที่เขาทิ้งไปเมื่อสามปีที่แล้ว ก็เลยเกิดเป็นเรื่องเราก็ต้องเอาของไปคืน
นางเอกก็คือ
ที่ออกแบบชุติมนต์
ซึ่งก็เคยเล่นเรื่อง
ฉลาดเกมโกง
อ่าแล้วพระเอกฮะ
พี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์
ซันนี่นี่ไม่ธรรมดานะฮะแกเคยทำลายล้างโลกมาแล้วนะฮะ
ทำไมอะพี่
ซันนี่สุวรรณเมธานอส
เฮ้ยคนละค่าย
อ๋อลืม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 พอดีว่าเราทำส่งเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์หนังต้องหลากหลาย
ดีดนิ้วครั้งเดียวหายวับทั้งห้องเลย
แล้วไม่ได้ดีดนิ้วแบบดีดนิ้วอย่างนี้ทีเดียว snap ทีเดียวนะต้องดีดนิ้วอย่างนี้ปาดีดาดีดาปาดีดาดีดาเฮ้ย บริเวณใกล้ๆเนี้ยก็มีสถานที่ที่อยู่ในภาพยนตร์ด้วยเช่นกัน
ทวีชัยโภชนาเป็นร้านอาหารของเพื่อนนางเอก
ซีนตู้โทรศัพท์
ตู้โทรศัพท์ในตำนาน
จะอยู่บริเวณด้านนอกตรงนู้นแล้วก็ใครเนี่ยอยากจะมาตามรอยให้เกิดความ spark joy ขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็มาตรงนี้
เราเอากล้องมาคืน ขอโทษที่เราไม่เคยบอกลาเธอช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะ
แค่อยากจะขอ
เอาไอ้จีนไปไหน
หลังจากที่เราตะลุยกันมานานเราจะไปปิดท้ายกันที่สุดท้ายแล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปที่สุดท้ายกันเลยครับผม
มึงอย่าอินดิวะ มันแค่มาอยู่โฮมสเตย์เฉยๆอะ
โฮมสเตย์เนี่ยกำกับโดย
พี่โอภาคภูมิวงศ์ภูมิโฮมสเตย์ก็เป็นเรื่องแรกที่พี่โอกำกับเดี่ยว
เรื่องนี้นี่ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่อง Colorful ซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีหลาย moment มาก ๆ ที่เกิดขึ้นในหนังไม่ว่าจะเป็นฉากถ่ายรูป มีเชอปรางยืนอยู่ตรงนั้นหันหน้ามาแบบส่งสวยงาม ฉากกลางคืนเนี่ยจะเป็นฉากที่มีฝนตก
ฝนตกย้อนขึ้น
อ่าเป็นฝนตกขึ้นฟ้าก็มีผู้คุมมา
พูดว่าอะไรนะคืออะไร
มึงอย่าอินดิวะมึงก็แค่มาอยู่โฮมสเตย์เฉยๆและอีกหนึ่งฉากนั่นก็คือซีนสระผมแก้บน
คือมินเขามีการบนบานศาลกล่าว แล้วสิ่งที่เขาจะแก้บนก็คือวิ่งสระผมบนสะพานพุทธ
เพื่อให้ตอบโจทย์กับการตามรอยหนัง เราก็จะมาวิ่งแก้บนกับเขาเหมือนกัน
ใช้คำว่าเรา โอเค วันนี้พี่คิมก็จะมาวิ่งสระผมบนสะพานพุทธคนเดียว
ปกติแก้บนเนี่ยมันต้องแก้หลังจากที่มันได้รับพรที่สำเร็จ แต่วันนี้เราเอาก่อนเลย
แก้ไว้ก่อน
คือเราจะบนไว้ว่าเราอยากให้คลิปนี้มียอดวิวเยอะๆ เราก็จะขึ้นไปติดอันดับสูงสุดของโปรเจกต์แค่อยากจะเล่า
แก้บนรอแล้วนะ
เราแก้บนไว้ก่อนแล้ว และถ้าวิวแม่งไม่ถึงล่ะ อ่ะไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาส่งท้ายคลิปนี้ด้วยการวิ่งสระผมบนสะพานพุทธ สำหรับใครที่อยากตามรอยนะฮะก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูว่าแต่ละที่เป็นยังไงบ้างแล้วก็ถ้ามีหนังใหม่ๆของ GDH ก็อย่าลืมนะฮะมารับชมได้ที่โรงภาพยนตร์ Major Cineplex นะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณน้องบาร์บีด้วยนะครับนะครับผม
ยินดีมากๆค่ะ
ขอฝากคลิปแค่อยากจะเล่าของพวกเรากันด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบายบ๊ายบาย นี่ต้องวิ่งแก้บนจริงเหรอ
จริง
แต่ก็มีสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้รางวัลโหดๆแบบเนี้ย แม่งคุ้มที่จะได้มา
อย่าลืมนะครับโปรเจกต์แค่อยากจะเล่าพาช่อง CRK ไปถึงอันดับหนึ่งให้ได้นะครับผมเ